Hello YouTube สบายดีหมู่เพื่อนชาวยูทูบเบอร์ มื้อนี้ข้อยสิมารีวิว รถเกียร์ออโตเมติก YAMAHA AEROX เดอะฮัก สี ดำเขียวนี่เนาะ ดำเขียวไปต้องอ่อน นี่ให้เบิ่งรูปทรง หอบๆภายนอกก่อน คันนี้เป็น second นะ second second แต่ก็บ่เป็นหยังดอก มือหนึ่งบ่ไหวได้อพี่น้องเกือบแสนบาท เนาะ ข้อยก็เบิ่งเพิ่นมานานแล้วเท้าหยักเขียว หยักเขียว Aerox เนี่ย นะ มันเท่บ่พี่น้อง โคตรเท่เลย นะ จังนั้นจึงมาบรรยายสรรพคุณกัน นะ ป้ายทะเบียนเนี่ยสงวนไว้ก่อนบ่ให้เบิ่ง นะ ยางเป็นยางขนาดใหญ่ เกียร์ออโตเมติก โช้คอัพนี่เพิ่น แต่งมาแล้วเนาะจากยี่ห้อยังบ่ฮู้ แต่ที่แน่ๆมันโช้คอัพแต่งแน่นอน มาทำมาว่ากันเลย เนาะ เป็นจักรแบบออโตเมติก ระบายความร้อนด้วยน้ำเนาะ ยางนี่ ยางหลังนี่ขนาดใหญ่เลยเนาะเป็นแบบ ขนาดนี้เนาะขนาดก็ประมาณนี้เลยเนาะ ร้อยสี่สิบทับร้อยเจ็ดสิบ แบบเป็นแบบ tubeless บ่มีบ่มีใส่นะ เหยียบเล็กกระปูนี่ไปได้แบบอัมบายอัมบายเลยนะ บ่ต้องแบบกังวล worry อย่างทั้งนั้น สู้เขาเหยียบเหล็กนี่ ขี่ไปได้ต่อได้สบายสบายน้ำหนักข่อยประมาณ หลายร้อยโล <laughs> ก็ยังขี่ไปได้สบาย นะ ระบบเบรกด้านหน้าเป็นระบบเบรกดิสเบรกเป็น ระบบเบรก เอ บี เอส ได้พี่น้องมันเป็นธรรมดาได้ ระบบเบรก เอ บี เอส พุ่นนะ นี่ไฟตาเลี้ยว จะอยู่พื้นเนาะ นี่ก็ขนาดยางด้านหน้าก็ประมาณนี้ร้อยสิบทับร้อย ร้อยสิบทับแปดสิบเนาะ ก็เป็นแบบ tubeless คือกันแบบ บ่มีใส่แลดทรายกัน แต่ เบรกด้านหลังเป็นระบบเบรกแบบ แบบอ่าธรรมดาเนาะแบบแบบเคินแบบ บ่เป็นแบบดิสนะ เออระบบเบรกแบบธรรมดาธรรมดา มันอาจจะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะคงจะเตะดีเนาะ ก็คือ แผงมัน แผงหน้าปัด ไฟสูงไฟต่ำ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแก นะ แล้วก็มีหยังอีก เอาเปิดให้เบิ่ง เอาเปิด อันนี้ ถังน้ำมัน ใส่น้ำมันก็ง่ายๆอยู่กองขาเนาะ ก็ใส่เมื่อวานประมาณเกือบแสนเต็ม ถังโคตรใหญ่เลย อันนี้มันเบาะหลัง เบาะหลังกล่องยูบ็อกก็ใหญ่พอสมควร เนาะ จะใส่เครื่องเป็นอันนี้เป็น เสื้อ ชุดกันฝนข่อยแล้วก็มีหนังสือรถ หมวก กันน็อก อ่าเต็มใบ เนาะ เต็มใบได้หน่วยหนึ่งเราต้องมีเทคนิคการใส่ถ้าเราใส่ขวบลงนี่มันจะบ่วิดเนาะ มันจะบ่วิดใส่บ่ได้ แต่เราเอางายลงไปสิมันจะใส่วิดพอดี เนาะแล้วก็เครื่องอีกเล็กน้อย ตามนี้เนาะ ก็ใหญ่พอสมควรกล่องยูบ็อก มีอย่างอีกบ้าเนี่ยมามาฟังเสียง ฟังเสียงกันเบิ่ง มาฟังเสียงคุณเธอเบิ่ง โอ้มันต้องได้กำ มันต้องได้กำ มันต้องได้กำเบรกซ้ายพี่น้อง นี่เนาะ แผงไม้ก็จะขึ้นมันโอ้มันเหลื่อม แป๊บนึงเด้อ โอ้ต้องได้เอาขาตั้งลง sorry คำบอกขาคำบอกขาเขียนมันดิดมันตั้งมันสตาร์ทบ่ได้เลยเนาะ อ่าเสียง พอเราสมมติเอาขาตั้งลงมันจะดับทันทีเนาะ นี่คือของแต่นะของแต่ อ่าฟังเสียงเสียงนิ่มๆเนาะนิ่มๆนุ่มๆทุ้มๆประมาณนี้ นะเสียง โอเค เนาะ ก็สิประมาณนี้นะรีวิวมื้อนี้ YAMAHA AEROX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี เอ๊ะลืมบอกไป หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี เพิ่งไปจัดมาใหม่ๆ อ่าให้เบิ่งอีกรอบ ไฟหน้าแบบโฉบเฉี่ยวเนาะแบบ ดูดัน แบบสปอร์ตสปอร์ตเนาะ อ่าสิช้อนให้เบิ่ง นี่ ยางนี่ใหญ่เบิ่มเทิมเลยแหละ วี วี เอ available valve extraction จักแปลว่าหยังก็บ่ฮู้แปลว่าอีก เนาะ เป็นระบบ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะเป็นมีแผงบ่อน้ำน้อยๆเนาะ ด้านข้าง ของจักร สีพักเท้าหลัง พักตีนหลัง บนเหยียบทางหลัง ตีนเนี่ยเริ่มเทิมเลยแหละพี่น้องเลย ความแห้งเนี่ยไผเว้าสุดยอด สัตว์จวดจวดลื่นปืดลื่นปืด ปิดกระแจ อันนี้ก็เป็นคอ คอเกี่ยวเครื่องห้อยธงเครื่อง ธงโอเลี้ยงธงกับข้าว แบบแต่ง เนาะ แม่น มือเบรก คันเบรกก็ธรรมดา บ่มีหยังบ่ได้ตกบ่ได้แต่งหยังเนาะแบบเดิมๆมามาจากโรงงาน ไฟหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะ <coughs> ไฟหลังไฟเอี้ยว ซ้ายขวา เนาะ เบาะยังก็เดิมๆบ่ได้แต่ง Aerox ร้อยยี่สิบห้า ซีซี ค่อยติดแต่อย่างเดียวเลยคือจะมันรถมาแต่ฝั่งพุ่นบ่มันจึง สมมุติว่าเวลาเราสิไต่ไฟนะนี่นี่ มันต้องมามันมีปุ่มไต่เปิดเปิดตาอยู่นี่เนาะมันจะปกติมันจะอยู่นี้ แต่มันบ่มี ก็แปลกอยู่ข้อยว่า เนาะ มันจะใกล้เป็นปุ่มสตาร์ทนี่นะคนเปิดตาคนละห้าแท้ห้าว่าเนาะ แท้พี่เพิ่นมาอยู่ลุ่มพี่ เปิดตาเนาะ เปิดตาแท็บเปิดขึ้นเปิดเปิดตา นี่ก็เปิดตาสูงต่ำปกติธรรมดา เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คือซีบีเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย